ยกหนึ่งครับ ภายใต้กติกาของการกีฬาแห่งประเทศไทยพรบมวยไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ แดงมวยขวาครับจากศรีสะเกษน้ำเงินมวยซ้ายจากโคราช
คู่นี้สู้กันระหว่างซ้ายกับขวาครับท่านผู้ชมครับ ดูว่ากระด้านของซ้ายนี่จากเมืองสองหัวนะ ครับในขณะเดียวกันที่กระด้านของฝั่งน้ำเงินในขวาจากเมืองย่าโม นี่กรรมการบนเวทีก็ยังใช้ กรรมการอุทัยสมศรีนะครับบนเวที ครับอยู่ในช่วงครับยกที่หนึ่งนะ ในขณะนี้ท่านผู้ชมก็กำลังอยู่กับเราที่ กลับไปที่มวย นี่ชั่วคราวครับข้างโรงเรียนมัธยมวัดธาตุนวัดธาตุนะ เนี่ยอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะบนเวทีนี่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดรุ่นร้อยปอนด์ ร้อยปอนด์ร้อนวิชาครับ นี่วันนี้ก็ขอบคุณทางด้านของโปรโมเตอร์ ผู้จัดการแข่งขันในทางเมืองกรุงนะฮะในสายของเพชรยินดี นี่ทางด้านของเสี่ยโบ๊ทนะณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะที่นำมวยในในสังกัดนะของเพชรยินดีครับวันนี้มา ร่วมสร้างสีสัน นี่มาสร้างบรรยากาศตรงนี้กลับทางด้านของรายการมวยการกุศล เพื่อโรงเรียนมัธยมวัดธาตุครับวันนี้โดยทีมงานของเพชรยินดีอีสานนำโดยผู้กองรันสารคามแล้วก็บริษัทโกสปอร์ตนะหรือบริษัทโกจูเชียนจำกัดโดยทางด้านของคุณพลัดประกรณ์เสด็จจารุพงษานะที่สนับสนุนทางด้านของการถ่ายทอดสดครับวันนี้นะ
ครับคู่นี้ถือว่าเป็นมวยรุ่นเล็กหนึ่งร้อยปอนด์ที่เทียบเคียงสัดส่วนแล้วใกล้เคียงกันมากๆครับท่านผู้ชมฮะ ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ที่สุดแล้วตอนนี้ เป็นมวยชั้นนำครับ หนึ่งสองของภาคอีสานเนี่ยก็จะเป็นเขาเนี่ยแหละครับ เดินขยับก่อนครับ เป็นผู้มาเยือนแต่ก็ว่าเป็นผู้มาเยือนแต่มันมาอยู่ตรงกลางพอดีครับแดงจากศรีสะเกษครับน้ำเงินจากโคราชโอ้ยหมัดซ้าย
ครับดูว่าครับทางด้านโอ้โหนี่ สวนออกมาเลยครับทางด้านของฝั่งน้ำเงินจากโคราชนะวันนี้นี่ ทีมงานวันนี้ก็ต้องขอบคุณอย่างสูงครับทีมงานของผู้ใหญ่วันนี้ก็ นี่โดยเฉพาะกับผมในรุ่งสยามจาก ชมรมมวยสยามภาคอีสานแล้วก็จากสมาคมกีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะ โดยผู้กองรันสารคามแล้วก็วันนี้อุปนายกสมาคมของเรามาด้วยนะ
ครับ ถือว่ามาเป็นตัวแทน เจ้านายครับให้ได้มานั่งดูนั่งสังเกตการณ์
ครับครูต้อมบัวขาวนะฮะ ครับวันนี้ก็ขอบคุณอย่างสูงขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านนะ จบยกที่หนึ่งครับพักดื่มน้ำชมโฆษณาสวยๆแป๊บนี่โดยทางด้านของ ร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลแล้วก็คุณพระประกรณ์เสถียรจารุพงษาที่สนับสนุนกับรายการวันนี้ ไปบนทีครับยกสองครับก็ถือว่าเป็นคู่เอกรุ่นร้อยปอนด์นะ นี่แดงนี่ก็เพชรเตชินจากอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษน้ำเงินในจากอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะ ครับรวมยกสองครับขยับเข้าไปกับทางด้านของพญาปราบนะ นี่มีเสเอกเมืองนนท์ครับนี่คอยเป็นน้ำเลี้ยงครับให้การสนับสนุน โดยมีทางด้านของหอยหวานพุชนานะฮะเป็นหัวหน้าคณะและผู้จัดการครับทางด้านของฝั่งน้ำเงิน นี่ขยับเข้าไปครับพญาปราบนะเกรงซ้ายไว้แน่นนะ ครับดูว่าครับเพชรเตชินนี่ปล่อยหมัดขวาครับดูยืนในระหว่างซ้ายกับขวานะฮะเขาสู้กันนะ มวยคนละทางในใครออกก่อนก็ถือว่าได้เปรียบนะฮะดูขยับใกล้ๆครับประเภทว่าหายใจทับรถต้นคอนะ นี่ผ่านศึกเหนือเสือใต้ครับมาแล้วด้วยกันทั้งคู่ครับคุณธนพลนะ
ครับดูเทียบปอต่อปอนะครับมวยคู่นี้ต้องบอกได้เลยครับว่านี่เป็นประเภทชั้นนำของภาคอีสานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเพชรเตชินหรือว่าพญาปราบ
อยู่ใน นี่ชุดชั้นแถวหน้าของวงการมวยภาคอีสานเลยฮะ นี่เดินขยับเข้ามานะนี่ขยับเข้าหาเลยทางด้านของพญาปราบนะ เพชรเตชินนี่ชกอยู่ในเกมรับนะนี่ ขยับนี่ดูถีบอะไรจังหวะเอาไว้ครับเพชรเตชินนี่ประเภทว่าจังหวะเจ้าเล่ห์ครับ กลับดูว่า อย่างนี้นี่
การจัดชื่อ
เข้ามาเจอถีบครับถีบในจังหวะเอาไว้ครับไปต่อยสวนคืนนะใครดีเอ้าหมัดขวานะหมัดซ้าย
คุณ คุณลุงครับการจัดอันดับ ของมวยชมรมมวยสยามภาคอีสานในรอบนี้ ชื่อคู่นี้ไม่หนึ่งก็สองครับคุณลุงครับ
อยู่เบอร์หนึ่งเบอร์สองครับบรรยากาศใน ชิงแชมป์ของสมาคมกีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ชมรมมวยสยามได้เลยนะ
มีแน่นอนฮะมีแน่นอนครับเพราะว่าดูรูปร่างดูสัดส่วนแล้วมันใกล้เคียงได้กันเหลือเกินครับ
ครับโดยเฉพาะวัน
เบอร์หนึ่งภาคอีสานจะเป็นใครครับคุณลุงครับ
โดยเฉพาะวันนี้นะครับทางด้านของอุปนายกสมาคมนักกีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็เป็นรองประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานด้วย
แล้วรวมถึงประธานจัดอันดับครับคุณนำพิชิต
นี่ นี่วันนี้มานะฮะ นี่วันนี้ส่งตัวแทนมานะคุณธนพลนะฮะ
ครับ
ครับดูว่าบนเวทีนี่เริ่มจะสนุกครับยกที่สองขึ้นมาเนี่ย มามาสู้กันได้เปิดด้วยซ้ายกับทางด้านของพญาปราบเนี่ย นี่เพชรเตชินนี่ยังชกเกมรับอยู่ขยับเข้าหาด้วย นี่เก่งหมัดซ้ายไปแน่นนะฮะดู
เอา เอาอย่างนี้เลยว่าวันนี้ครับ วันนี้ถ้าสมมุติว่าผู้ชนะจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของภาคอีสานชั่วคราวก่อนแล้วกัน
ก็ถือว่า ยืนยืนห้อยอยู่อันดับหนึ่งของรุ่นนี้นะครับรุ่นร้อยปอนด์รุ่น สี่สิบห้าจุดห้านะฮะ
อ่าขอไว้ก่อนนะขอไว้ก่อน
อ่า นี่ขยับเข้ามาอีกครับทางด้านของพญาปราบนี่เก่งหมัดซ้ายไว้นั่นในขณะเดียวกันที่หมัดขวาของเพชรเตชินก็รอบวกรอสวนเลยครับ จบยกที่สองครับไปพักชมโฆษณาแป๊บ
นี่คือแชมเปี้ยนนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าผู้แพ้ผู้ชนะไม่รู้แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการชิงแชมป์นี่ถือว่าเป็นการชกนอกรอบครับคุณลุง
ครับก็อยู่ในชุดร้อยปอนด์ร้อนวิชาเนี่ยฮะ นี่ขยับเข้าไปก็ยกสามแล้วโอ้โหครับมาแล้วปากกักสู้แล้วครับทางด้านของเพชรเตชินนะฮะ นี่ขยับไปนะขยับใกล้ๆนะ นี่ หมัดซ้ายเกร็งไปนั่นนะฮะ นี่ทางด้านของพญาปราบก็ชื่อเดิมก็พลแสนเลยฮะอย่างนี้นี่ดูในครับอะไรแขนตี บิดเหลี่ยมมาโอ้โห
โอ้ ย
ซ้ายแม่นี่นะ
แม่
ซ้ายแม่นี่ครับ
ยกสามนะ ถ้าเป็นยกห้าแล้วก็ลิเกเลอร์ครับหนังล้อมผ้านี่เก็บผ้าเลยครับเมื่อสักครู่นี้
ชิง เป็นชิงดำชิงดำแล้วก็จบข่าวเลยครับเม็ดเมื่อสักครู่นะฮะ
โอ้ศอกปักอีกแล้วครับ
นี่ นี่ครับปักลูกทอยครับลักษณะอย่างนั้นนะเขาเรียกว่าปักลูกทอยนะฮะ
โอ
ดูคนละเม็ด้
เอาแล้วครับความความสด
อ่ะ
ความสดกับความเนียนครับท่านผู้ชมครับไม่ได้เก๋าครับความเก๋าพอกันแต่อยู่ที่ใครจะเนียนกว่าครับแค่นั้นเอง
อยู่ที่ลูกชักเกมอยู่ที่จังหวะนะเพราะว่าจังหวะฝีมือนี่คล้ายกันครับมวยคู่นี้ ชุดเล็กเกรดเอภาคอีสานยินแล้วย่ออยู่ในชั้นแถวหน้าของวงการมวยเมืองไทยด้วยนะฮะ
หนึ่งสองครับหนึ่งสองเลยโอ้ยหมัดขวา ล็อกแล้ว เข่าขวาแล้วแทงคาโดนซ้ายตีคืน
กดมาเสียบกดมาตีเอาละ นี่ครับพญาปราบครับเด้งสู้ครับดูกันที่ในกระชากมาตีด้วยเข่าซ้ายนะฮะ
โอ้ อยากเห็นจังเลยครับอยากเห็นภาพรีรันจังเลยครับมวยคู่นี้
ดูครับทางด้านของพญาปราบในทีมเชียร์จากโคราชครับวันนี้มาเฮ้มานั่นที่มุมเลยนะ
เราเรายังกันนั่งดูมวยเงินแสนแล้วครับคุณลุง
โอ้โหครับวันนี้ต้อง
โอ
ต้อ้งชมครับต้องชมทีมงานของฝ่ายประสานครับทีมงานของฝ่ายประกบนะ
โอ้ขอบคุณทีมงานหนุ่มราศี
นี่ ครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานของหอยหวานโภชนาด้วยหอยหวานหนึ่งหนึ่งแปดนะฮะ
ครับ ที่มอบคู่นี้มาให้ครับโอ
ลากมา โอ้โหดูดูชุดนี้ครับดูชุดนี้ครับเอาแยกก่อนนะครับแยกก่อนแยกก่อนปล่อยมืออ่าปล่อยมือแล้วเอาไปสู้กันใหม่ครับขยับเข้าไปครับทางด้านของ
้
นี่เจ้าพญาปราบนะฮะ นี่ดูว่า ขยับเข้ามาครับแทงนะซ้ายเจอซ้ายขวาเจอขวานะฮะ คนละเม็ดตั้งขาสู้นะฮะ
โอ้โหจังหวะสกรูถอยหลังได้กระทำได้ดีถือว่าการเตรียมตัวมาดีทั้งคู่เลยครับ
ลักษณะที่สกรูถอยหลังได้มีการยกเข่าเนี่ยคอยกันเข่าไว้ก็ถือว่าเป็นการไล่ขานะ เอาดูครับโอ้โหครับหมัดซ้ายครับ
โอ้ เป็น เป็นการเก็บอาการเก่งมากครับ แม่คู่นี้คุณลุงครับอยากจะได้สิบเอ็ดเมษาจังเลยครับโอ้โหถ้าแก้มือหรือว่าชิงแชมป์นะ
ดูว่า
โอ้จะเป็นไปได้หรือไม่ได้
ดูว่าลักษณะอย่างนี้นะฮะลักษณะอย่างนี้นี่
โอ้ โอ้
โอ้โหดูแม่ครับจบยกที่สามครับไปพักดื่มน้ำชมโฆษณาสวยๆแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยว
พญาปราบ จะขอเปลี่ยนนะ <laughs> อ๋ออ๋อพญาปราบพญาปราบ
ครับดูว่าครับทางด้านของ
ยกสี่
นี่ครับขยับเข้าไปนะฮะกลับทางด้านของพญาปราบนี่ดูสั้นกว่านะฮะ โอ้โหรับแทงไม่ได้ครับข้องเพชรเตชินนะฮะ
โอ เมื่อกี้ แม่หยุดเลยครับ
นี่คราบลูกคราบดอกไปหรือเปล่านะฮะ
ต่ำ ต่ำไปนิดนึงครับต่ำไปนิดนึง
ไม่เป็นไรน้องขอก็ยินเยอะกว่านั้นนะฮะ ดูในชุดนี้ครับตี ตีได้หรือเปล่า ตีได้หรือเปล่าก็ชุดนี้นะฮะ สกรูถอยหลังมา
แม่กพญาปราบวันนี้ถือว่า
โอ้โหครับเป็น
ถือว่าเตรียมมาสู้เข่านะครับแล้วเป็นมวยซ้ายนะคุณลุงครับ
มวยซ้ายนี่เขาบอกว่ามวยซ้ายนี่ชกยากนะ
ชกยากมากนะครับ
จุกจิกไปเรื่อยก็ทางด้านของพญาปราบนะดูครับถีบ
โอ้เพชร
ถีบด้วยขวาหน้านะฮะ
เพชรเตชินเข้ามานี่โดนโดนทุกลูกนะครับโดนมวยซ้ายมวยฝีมือ
ไม่ มันต้องมีอาวุธนำนะฮะนี่ครับถีบนำเข้าไปก่อนทางด้านของเพชรเตชิน
โอ้มาได้มาหนึ่งดอกเดี๋ยวดูครับพญาปราบก็เอาคืนด้วยเข่าสกรูถอยหลังก็เสียบแล้วก็ตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับ
ดู ดูครับมาดูชุดนี้ใกล้เชือกนิดหนึ่งครับกรรมการอุทัยแซะออกมานะ
อ้าว เร่งเร็วแล้วครับตอนนี้เพชรเตชิน ดีกรีแชมเปี้ยนชมรมมวยสยามภาคอีสานครับ เพชรเตชินเร่งเร็วแล้วครับ
ดูดูครับ
แต่ว่าโดนซ้ายครับ
เริ่มเริ่มเร่งมานะ แต่งตัวช้าเอาโดนเสียบเอาเม็ดได้พอได้โดนโต้คืนนะฮะอย่าปราบนะ ลัดในไล่แขนตีอัดเข้าไปด้วยเข่าขวากับทางด้านของเพชรเตชินเริ่มตีได้เหมือนกันนะ เริ่มตีได้เหมือนกันนะฮะ ชิงจังหวะเดินก็ถือว่าออกอาวุธได้ดีกับทางด้านของเพชรเตชินครับในช่วงยกสี่แข้งขวาเอาหมัดหมัดซ้ายแข้งซ้ายคืนครับ ลากมา
โอ้โห
ตีเจาะไปด้วย
แม่คู่นี้คู่นี้ ทั้งเนียนทั้งดุดุทุกยกเลยครับ
โอ้โห นี่ครับถือว่าบ้านเราก็มีโอกาสได้ชมครับรุ่นร้อยปอนด์อยู่ในชั้นแถวหน้าของวงการมวยภาคอีสานอยู่ในชั้นแถวหน้าของวงการมวยเมืองไทยนะ นี่ต้องขอบคุณทางด้านของหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับโปรโมเตอร์ต้นสังกัดแล้วก็ขอบคุณทางด้านของผู้กองรันสารคามด้วยนะ นี่สายเพชรยินดีอีสานนะฮะโอ้โหอย่างนี้นะฮะ นี่ต่อยสก
ดูไม่ ดูไม่เบื่อครับดูอย่างนี้ดูไม่เบื่อครับคุณทีผมที
แลกกันสนุกไม่มีหยุดนะ นี่ขับจากเข้าไปโอ้โหแบบต่อยต่อยขวาครับเมื่อสักครู่นะโดนปลายหมัดนะฮะ โดนซ้ายอีก
ซ้าย โอ
ขวาอีกอ่า
้
จบยกที่สี่ครับท่านผู้ชมครับอ่ะดื่มน้ำแป๊บหนึ่งครับแล้วค่อยมาชมยกต่อไปครับยกสุดท้ายยกที่ห้านะฮะ นี่คือเพชรเตชินหนุ่มราศีน้ำเงินพญาปราบเอกเมืองนนท์นะครับ
ขบวนพรุ่งนี้ครับศึกมวยไทยประเพณีบุญวัดใหญ่ศรีมหาธาตุครับมวยชมฟรีปะทะหมอลำนะครับประทีมงานของโกสปอร์ตทีวีจะเป็นการถ่ายทอดสดครับจากตำบลพระเจ้าอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับลมเหนือต่อยกับศิลาลาดเพชรมรดกมวยหญิงครับต่อยกับลูปีโนบิตะกับพนันเชิง เอฟ สิบหก กับก้ารบครับวันพรุ่งนี้นะครับ ติดตามชมกันได้ครับตั้งแต่เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ครับโกสปอร์ตก็ยกทีมถ่ายทอดสดกันตรงนั้นนะฮะก็ฝากถึงอ่ะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็อย่าลืมครับติดตามนะฮะ
ยกสุดท้ายเกมออกมายังไงไม่รู้แต่บอกเลยว่าคู่นี้ชกกันกี่ทีก็ไม่มีเบื่อ
ครับยกที่ห้ายกสุดท้ายนะฮะ ครับวันนี้ก็ขอบคุณอย่างสูงขอบคุณทางด้านของผู้ที่ กลับให้การสนับสนุนกับมวยภูธรมวยต้นกล้าสู่มาตรฐานสากล โกสปอร์ต เอช ดี สามสิบแปดโดยคุณพรัตน์ประกรณ์เสถียรจารุพงษาเนี่ย ยกห้าในเกมก็ยังไม่ปิดนะทางด้านของเพชรเตชินนี่ก็ ไม่ ไม่มีท้อนะฮะ
ท้อไม่ได้ครับ
ท้อมีไว้ให้ลิงถืออย่างเดียวนะฮะ
เป็นมวยจังหวะฝีมือด้วยกันครับ อาวุธเนียนทั้งคู่ครับแต่มันอยู่วันต่อวันครับคุณลุงครับ
อยู่ที่
บางวันจะเป็นวันของคนอีกบางวันจะเป็นวันของอีกคน
ครับอยู่ที่ นี่ระยะเวลาอยู่ที่สภาพอยู่ที่การเตรียมตัวนะฮะใครเตรียมตัวมาดีนะ นี่ลักษณะอย่างนี้ต้องยอมรับว่า <laughs> ซ้ายวันนี้จากเมืองย่าโมนะฮะ สายยาวนะ
ผีเร่งแล้วครับปลายยกสุดท้าย
ขวา ขวาจากศรีสะเกษนะฮะ ช่วงปลายปลายยกที่ห้ายกสุดท้ายนะ
นี่ก็ต้องชื่นชมนะครับในความมี น้ำใจความมีเขาเรียกว่าสปิริตพูดเป็นภาษาอังกฤษหน่อยครับ แต่ว่าแปลไปใจชัดๆก็คือความมีน้ำใจครับ เมื่อถึงปลายยกสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ผ่อนหนักผ่อนเบาครับ ไม่ทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพพร้อมเมื่อไหร่แล้วกลับมาแก้มือกันใหม่ครับหมดยกสุดท้ายเดี๋ยวดูคะแนนแป๊บหนึ่งครับ กรรมการรวมใบคะแนน แล้วสุดท้าย ก็ไปที่นักชกมุมน้ำเงินครับพญาปราบเอกเมืองนนท์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป
ครับ